BEINGISAN แบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องเก็บมาเล่าเอามาฝาก ขอบบุญขอบคุณครับพี่น้องที่รับชมหรือว่าติดตามรายการบ้านๆครับที่ได้นำเรื่องเล่าในชุมชนคนอีสานเฮา มาบันทึกไว้ในช่อง YouTube เมื่อนี้นำท่านผู้ชมมาเลาะด่านช่องเม็กครับ ซึ่งเป็นจุดผ่านแดนเชื่อมต่อระหว่างประเทศลาวกับ ฝั่งไทยเฮา ด่านศุลกากรช่องเม็กตั้งขึ้น ตามกฎกระทรวงการคลัง กำหนดท่าหรือที่ สนามบินศุลกากร ทางอนุมัติ ด่านพรมแดน แล้วก็ด่านศุลกากร ฉบับที่สองลงวันที่สิบเจ็ดตุลาคมปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งตั้งอยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งเจ็ด ในเขตของตำบลช่องเม็กอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีอยู่ตรงข้ามกับด่านสากลวังเตา ของเมืองโพนทองแขวงจำปาสักประเทศลาว เดิมแต่ก่อนนี่ครับมีเพียงด่านพรมแดนช่องเม็กเท่านั้นโดยอยู่ในความรับผิดชอบของด่านศุลกากรพิบูลมังสาหารตั้งอยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบล ช่องเม็กเป็นสื่อของช่องทางที่พี่น้องชาวไทยและก็ชาวลาวเดินทางติดต่อไปมาหาสู่ตั้งแต่ในอดีต โดยมีการนำเข้าของเครื่องใส่ต่างๆมาแลกขายซื้อเปลี่ยนกันเล็กๆน้อยๆสินค้าส่วนใหญ่ก็สิเป็นพืชผลทางการเกษตรแล้วก็ของป่า การค้าขายชายแดนส่วนใหญ่ในสมัยนั้นการนำเข้าหรือว่าส่งออกก็สิใช้เรือเป็นพาหนะบรรทุกสินค้าทั้งขาล่องขาขึ้นตามแม่น้ำโขง จากเมืองปากเซ่ แขวงจำปาสักเข้ามาทางปากแม่น้ำมูล ผ่านอำเภอโขงเจียมมาขึ้นฝั่งที่ ด่านศุลกากร พิบูลมังสาหาร สินค้าขาเข้าที่สำคัญก็ได้แก่ของป่าสินค้าขาออก ก็ มีพวกเกลือ น้ำปลาบรรจุไห แล้วก็ส่งไปตามเส้นทางลำน้ำดังที่กล่าวมาแล้ว แล้วก็สิมักเกิดปัญหานะครับในฤดูแล้ง ที่แม่น้ำมูลตื้นเขิน แล้วก็มีเกาะแก่งกีดขวางการสัญจรบางครั้งก็บ่สามารถที่สิใส่การเดินทางในลำน้ำได้ ต่อมาเพิ่นกะหันมาใส่การนำเข้าส่งออกบนเส้นทางบกโดยมีจุดผ่านแดนถาวรก็คือช่องเม็กนี่แหละครับ ซึ่งถือเป็นช่องทางติดต่อระหว่างอำเภอพิบูลมังสาหาร กับเมืองโพนทองแขวงจำปาสัก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด ได้มีการปิดจุดผ่านแดนถาวรช่องเม็กเนื่องจากเกิดความบ่สงบโดยการเปลี่ยนแปลง ระบบระเบียบการปกครองในราชอาณาจักรลาว จากนั้นต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้มีการเปิดจุดผ่อนปลนค้าขายอีกครั้งหนึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ส่วนพี่น้องทั้งสปป.ลาวเพิ่นก็ได้จัดตั้งด่านสากลขึ้นคือกันที่บริเวณบ้านวังเตาเมืองโพนทองแขวงจำปาสักเพื่อรองรับการค้าขายในบริเวณนี้คือกัน จนกระทั่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ก็ได้มีพระราชกฤษฎีกาจัดตั้งอำเภอสิรินธรโดยแยกออกมาจากอำเภอพิบูลมังสาหารและกะพื้นที่ของอำเภอโขงเจียม จากนั้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทางจังหวัดอุบลราชธานี ได้จัดทำโครงการพัฒนาชายแดนช่องเม็ก เพื่อสนองนโยบายของรัฐบาลในการเป็นประตูการค้าสู่อินโดจีน โดยให้เริ่มดำเนินการการก่อสร้างอาคารสำนักงานศุลกากรขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด บนพื้นที่ประมาณ เจ็ดสิบ ไร่ ใส่งบประมาณจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งการก่อสร้าง ได้ดำเนินการแล้วเสร็จเมื่อเดือนมกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ นี่คือบริบท รอบๆด่านศุลกากรช่องเม็ก จังหวัดอุบลราชธานีครับพร้อมด้วย เรื่องราว ความเป็นไปเป็นมาของการตั้งด่าน เมื่อนี้ได้มีโอกาสนำมาฝากพี่ตอนน้อง แล้วก็ สิได้อำลาพาจากครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ